สุขสันต์เสนอนวลน้องเฮ้ยไปฟังเงินสูงหลังใหญ่หักชายว่าสมขาดไว้ปุ่นอายแม่นบ่สมใดเชิญชมาดอกดมเต็มกลิ่นหอมนี่ละหอมแก้มสองลางบ่ขาดสลานางวันสุดท้าย พร้อมกันดังๆได้ไหมมา เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ปากบางบางเขาคงสิจูบเมื่อคืนนอนแก้มหัวพอเพราะเขาเชยชมหวานชื่นคิดดาวกล้ำกลืนคิดนำเนื้อเนียนชม เหลือใจแห้งลายบอกเขาเคยบายเมื่อที่เห็นเขาสูงได้แค่เสียดายว่าแห่งคิดแห่งสูญแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัลมา สุขสันต์เสนอนวลดอกเอ้ยไปฟังเงินสูงหลังใหญ่หากชายว่าสมขาดไว้บนอายแม่นว่าสมใดเชิญชลดำดมเพียงกลิ่นหอมที่นี่ละหอมแก้มสองลาง บ่ขอสั่งลานางวันสุดท้ายโอ้ โอ้
สาการตาที อภิสาเสียงใสเพชรบ้านแพง
กำหัวกระดึงเขตเมืองเลย ยังจำลามาที่ไพ่เดิมว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนเที่ยงไม่สิกับคอนแกนยังคิดถึงแต่หน้าแฟนดุคอนแกนละพอบ้าพอบ้า ลองพัดต่อ ไปต่อก็ดอกไปสั่ง ยังคิดถึงคำมันว่าอายนั้นจะย้อนขึ้นหา ยังเดินยังเดินเพราะว่าหัวใจมันตาแทบเป็นบากกลาง หนาวกายและน้องทองมาทังแต่หนาวความหวังมันฝังหัวใจ น้ำบอกย้อยกำปางจากเมืองเลย หนาวก็เจอ พอได้ดอกเมื่อใด หนาวกายน้องถึงว่ามี ผ้าห่มขอได้น้องแนบข้าง น้องก็อยู่เป็น น้ำตา น้องย้อย ไหลเป็นหอยย้อยยำยางไหลไปทาง ย้อยย้อยน้ำตาย้อยมันแห้ง ลอง กำหั กระดึงเขตเมืองเลย เชื่ออันละน้อยลมเจ้าเอ๋ยละผู้สาวเมืองเลยคิดถึงผู้บ่าว ไปบอกเขาอยากเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวหวังว่าไอ้ในใจผู้เอาจะมาบัดสาวชาวเมืองเลย ขอบคุณพี่ชายค่ะ ขอให้แขนใหญ่ยาวนะจ๊ะ อันสิว่าได้ตีทั้งคู่ ขอบคุณค่ะไอ้ บอกน้อง ไป จังมากเลย หนาวก็เชิญ พอไทยน้องเมื่อใด หนาวกายน้องถึงบ่มี ฝ่าห่มขอในน้องเด็บห่าง อ้างน้องอายุแม่ น้ำตา ย้อยไหล
แมนครับผมรอส่ง
ย้อยกับยา
อีหลาครับ
ไหล
รอส่งอีหลาครับ
ย้อยย้อยน้ำตาย้อย
นะครับ
มันเห็นอา กัมพูกระดึงเขตเมืองเลยเชื่อละน้อยลมเจ้าเอ๋ยถ้าผู้สาวเมืองเลยคิดถึงผู้บ่าว ไปบอกเขาอยากเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวบาง ในใจผู้บ่าวจะมาบังสาวชาวเมืองเลย
จบแล้วครับพี่น้องรอส่งอีหลาครับผม
เมียบ้านก่อนนะคะ
นี
เจอ่กันที่ 14 มกราคม
อ่า
บัตร100 บาทมันไส้
เออ
โอ้เจ้าภาพหมู่บ้านตัวนี้ ฮะ ก็เสียตังค์เหมือนเดิมเพราะหมอลำ360,000
<laughs>
เฮ้ย12 12ก่อนสิพวกแก่งคอยแต่ว่าไม่ใช่ของเรา ไม่รู้ของใคร ไปเอาไปถ่ายรูปไป
โอ้ลมหนาวครับพี่น้อง ลมเย็นครับ สุดยอดครับ
อะไรมันไม่เกินกันไหมล่ะเห็นนะ
ครับ
ไปซะเนาะ
เอา นี่ครับรอส่งลูกสาวครับ นี่ครับถ่ายรูปครับ
พ่อไพโรจน์
<laughs>
ดูตลอด ช่องคนนท่านเปิดขึ้นมาการใช้ เพื่อน official ขอยืมหน่อยขอยืมแป๊บนึง
คนสวยที่นี่ทำได้เนาะ
ผมดูเจ้าตลอด
การใจเราเหมือน official ว่าเป็นเสียนั่นก็ตายพิบช่อง
สุดยอดเลยครับขอบคุณมากที่ดูช่องผมตลอด เพื่อนติดตามอย่าน้องจะมือช่องการใช้
ครับพอนนท์ครับ
ครับ มวยหลายช่องตัว
ไปครับ แม่นเมิดครับ
ใช้อานนท์ พี่หมอน
หันมาทางก็ได้นะครับ
นี่ครับ
มีแฟนยังครับ
ถ้าใส่ชุดเต้ยดิ ในสาวหน่อยเป็นแบบแห้งตายเบิร์ด
ตายหมด
ให้น้องแค่
ผู้บ่าวไปนอนเนี่ยเขาอัพคนใจเนี่ย
ถามแม่บ้านไปล่ะถามแม่บ้านไป แม่บ้านไปเลย
ปล่อยที่หมายถึงว่าไม่ตายไม่ตาย
หัวซาแล้ว
ถ้าแม่ไปหาไม่ดอกไปเลย
น้องน้องเอกเข้ามา
ไม่ยังรู้ดอกจะเป๋า
เพราะว่าพี่หมอนหรอกครับหมอนดูได้ดูได้ไว้ดีพี่หมอน นี่จะคนหักคนหอมเนาะ
ไปเลยครับด้านในเลยเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยครับ ไปเลยนุ่น น้องๆจะลงแล้วครับ ว่าเก็บเวทีแล้วครับ
สนุกไหมครับ
นี่
โอ้ย
กล่องมาไว้ข้างกันเลย
เจ้าก็ได้
ข้างนอก